สถานีตำรวจภูธรเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ประวัติความเป็นมา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอปงจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ยกฐานะขึ้นเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ตั้งอยู่บ้านป่าแขมใต้ หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงม่วนมีเนื้อที่ทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอปงจังหวัดพะเยา ทิศใต้ติดกับอำเภอสองจังหวัดแพร่ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน ทิศตะวันตกติดกับอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงม่วนแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสามตำบล สามสิบสี่ หมู่บ้าน แหล่งท่องเที่ยว พระธาตุภูปอ วัดท่าฟ้าใต้ วนอุทยานไดโนเสาร์เชียงม่วนแก่งหลวง ฝั่งต้าชัยสถาน บ่อมรกตเมืองแร่ถ่านหินเชียงม่วน อุทยานแห่งชาติดอยปูนาง น้ำตกทานสวรรค์ จุดชมวิวทะเลหมอก สายการบังคับบัญชา สถานีตำรวจภูธรเชียงม่วนจังหวัดพะเยา พันตำรวจเอกอภิรักษ์นักไร่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเชียงม่วน พันตำรวจโทสวัสดิ์คำเมืองสา รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทดารันวรรณพ่อ สารวัตรสืบสวน ปฏิบัติหน้าที่รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทประสิทธิ์เตชะวงศ์พนักงานสอบสวน พันตำรวจตรีชายชาญชัยมงคล สารวัตรสืบสวน พันตำรวจตรีทวัชสินอมาตย์สารวัตรป้องกันปราบปราม พันตำรวจตรีทิติพงษ์ตาคำ สารวัตรอำนวยการ ผลการปฏิบัติ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารทั่วไป ด้านที่สอง การอำนวยความยุติธรรมทางอาญา ด้านที่สาม การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ด้านที่สี่ การควบคุมและการจัดการจราจร ด้านที่ห้า การบริหารและพัฒนาบุคลากร